เอายกแรกแหกหมานบ่ายอ้อย่อคู่สะกอน อดสาเหยินกินคาตังขินอดสาเหยินกินลิงต่างกระต่ายอดสาฟังเสียงสาวหมอลำผู้กี่ไล่ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีหันมาล่องซิมสมบักนาวสีหวานเบอร์ต้นต่างต้นมันหักสมต่างกันมากกระแสบต่างกันเอาเป่าขึ้นพี่หมอแค้น โอละนอ
หมอลำไฟยิ่งเสียงใหญ่
เสียงคือผู้ชายเนาะ เอาแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมอาริยาเมตโยคุณบิดรมันดาคุณครูบาอาจารย์ผู้อยู่เบื้องสูงหรือเบื้องต่ำทุกเศร้าคำลูกขอไหววอนหา คุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามที่ผู้ปกปักรักษาทางเทวารักษ์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองผู้ขาล้ำบ่ถูกปองโปรดให้อโหสีและจักสีดีหรือบอดีขอมอบให้คนฟังจักสีจางหรือบอจางขอมอบให้คนบึงผิดพลาดบาดหมางผู้ขาขออโหสีนำคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สาธุสาจงมาปกมาบังกงมากังมาเลื่อมหมอลำไว้ อาฟ้อนเด้อแม่เด้อ โอ้ย ละน้อ พระคุณเอ๋ย เปล่ากินเด้อแม่เด้อสิได้ฟ้อนใส่หมอลำได้ผู้อยู่ทางในก็ได้ เป็นวางเดี๋ยวนี้ขั้นสาธุเด้อค่ะขอย่อมือไหวคุณครูทุกทานย่อมือไหวเจ้าคุณครูทุกทานเด้อคุณอาจารย์ค่ะขอยกใส่เก้าย่อขึ้นใส่เสียนสาธุเด้อขอยาสู่ให้เพื่อนให้ข้อเรียนเร็วไว้ขอยามีไอละสะดวกดีข้อน้องกับสมองของข้าผู้มาลำปวดปงคุณองค์ผู้น้อยเกลมากังซอยสู้นอกจากนั้นคุณเทพธิดานอกจากนั้นคุณเทพธิดาสาธุเดอพร้อมทักคุณมานาคานาคเนาในนามสาธุเดอให้มาเนมานำขาอีนางลำนักเอวให้เมียวอยู่เรื่อยก่อนขาอย่าให้หลงสาธุเดอกับทางคุณองค์ไทยองค์ไทยละโคดมผู้สอนสั่งอีนางวังสู่มือบ่มีวินบางวินตัวสาวนางนี่บ่เคยได้เป็นประมาทแห่งคุณครูสาธุเดอขอให้สมบูรณ์ดีสู่อันนำอยู่ฉันละถวายคู่แล้วสิเดือละผ่อนก่อนแอนล้ำสะแค้นบอกให้อีนางน้องสิว่าก่อน เอาดีอกดีใจมากพ่อพี่พ่อน้องเอาอีกจักยาวไปอีกจักก่อนก็พี่มาแค้น ละไล่พฤติกรรมอีพ่ออีแม่เฮาก่อนหมอลำได้มาพ่อพบพ่อกันไหมพ่อได้มวนซืนหัวแซวใส่กัน เห็นว่าเดี๋ยวนี้พ่อข่าวแล้วสิเดินดงชมป่าอุปมาใส่เรื่องนิทานเข่ากล่าวขานพัดภาคบ้านคือดังคุณถึงไปหาดึงเครือมันอยู่ดงพงดาวคุณถึงข้าวละวนเข่าป่าเก็บลูกค้าเสียบร้อนน้องสุ่มตาตองเสียงนกร้องคือปีแค้นสาบมองดูดาวพระดังแสงไฟฟ้าสุริยาลมตองอาเสียงอารมณ์ไกวกิ่งลมปะติงอาไม่คือไข่ไกวซอน้องคิดพ่อภาคก็บ่มีเฮือนเดือนดาวใสสวงเงาจวนกังฟังเสียงร้องสักกุณาบินซืนนกมันบินบืนบืนมาเข่าเพิงบาสัตว์สัวเสาเนื้อป่าเสือสิงสัตว์สัวเสาเนื้อป่าเสือสิงเพิ่นว่าหัวกระทิงเมยเรามาย่อมเท่าสมเผาน้องคุณถึงจิตตีนางนี่โลดเต้นบาเท่าบ่เลี้ยวแสงสีบ่จังว่านอได้เกี่ยวยาเฝ้าไตคอนนี้นี่เอ่ยนี่ให้มึงเลี้ยวมามองมามองกระซองบ่าทางนี้นางนี้ให้กระสมความบากล่าวบุญบ่สมนอเท้าจำให้ห่างนี้อานิจจาจังวานอยายีอย่ายีคุณถึงรักทางนี้ทำให้ห่วงอาบอนโคจรดันไปชมจันละโคกันเด้อโคกันละต่อคู่สิดูแล้วกินหอมกินหอมสิดูแล้วกินหอม ขอบคุณนะคะเด้อโอ้ยน้อยๆนี่จะไม่หูจักควบเนาะ เป็นจะได้เนาะผู้ยศทางเมืองนอกมวนบ่ค่ะผู้ยศทางอเมริกาก็ได้ <laughs> เอาสวัสดีพี่น้องพ่อแม่ที่เคารพเมื่อนี้ฉันหมอลำลูกหลานซ่านเราบันเทิงศิลป์พี่น้องหมอลำจากบ้านอุ่นอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะพี่น้องบ้านเดียวกันเมื่อนี้มากับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานหัวหน้าบุญจักรพันธ์ลำเพิ่นพร้อมด้วยน้องบิ๊กกี้ศรีนานวลดีใจหลายได้มาพบอีพ่ออีแม่บ้านเมืองหง
เออ
บ้านเมืองหงเฮานี่จ้างหมอลำดีดีได้อายเพิ่นว่า
เออแต่ว่าบ่ทันได้จ้างสั้นเรา
เพิ่นจ้างแล้วโทรมาแล้วสั้นเราบ่มีชื่อหวยเพิ่นเพิ่นว่า
ปาด
อัน
ปีหน้านี่ล่ะมีแท้ล่ะ
เอาหลวงพ่อไปใส่ล่ะ เอาคือว่าฟังล่ำเราไปตะหึง
มึงล่ำขึ้นเพิ่นไปเลยไหมล่ะ
เอาเพิ่นคือว่าถาฟังล่ำบัดข่อยโอ้ขึ้นแล้วคือหนี
มึงล่ำขึ้น
อ่ะมันเป็นมวนบ่ก่อขึ้นยังไง จ้า ประทับใจแล้วบ่แม่
เอาละว่าซั่นมันบ่พอใจแล้ว
ฮะพ่อใจแล้ว เดี๋ยวเพิ่นกติจ้างเฮาดอกเอาอีพ่ออีแม่สุผู้สุคน ลูกหลานดีใจหลายได้มาพบความงานในวันนี้ ดีใจหลายได้มาร่วมหอมในงานอันยิ่งใหญ่เมื่อนี้เพิ่นเลี้ยงเพลพาเอาสลองศรัทธาให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทำบุญ ไปนั่บวงสรวงไปพร้อมมืออื่นก็สิเป็นมือออกเลขได้บัดนี้
เออ
แต่ว่าเพิ่นจุดได้เลขอยู่ได้มือนี่
เอามีอยู่สิ
เอาโซกให้พ่อแม่พี่น้องพร้อม
เออ มาเฮ็ดมาทานน้ำกันมื้อนี้ก็ได้บุญได้กุศล
จ้า
มื้ออื่นก็มานน้ำกันมานแตะเฮานี่แหละอยู่ในแต่
มาน้ำกันกันยังว่า ฟังแต่อยู่ใกล้ๆนี่ละออกตัวไหนกับตัวนั่นละเนาะแม่ เอานี่ละเพิ่นว่าลุงหรือป้าเอาอาน้องพีลุงหรือป้าเอาอาน้องพีได้เมื่อสันวันดีก็เลยตบแต่งตั้ง แต่งตั้งเตรียมพร้อมสู่แนวตบแต่งแล้วก็ครบเครื่องของบุญนี่เพิ่นลงทุนไปก็บ่ได้มีแนวบุญจังว่าใส่ปานแก้วบ่มีแนวเกี่ยวคุณใส่ปานแก้วบ่มีแนวเกี่ยวคุณสมกับว่าทำบุญก็บ่ได้ขัดได้ของโอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อันนี้จากไสค่ะนี่ อันนี้จากพี่น้อยแหน่เองนะคะโอ้ขอบคุณค่ะนี่เจ้าภาพข้างบ้าน ฮะ
เศร้าดอกได้ผู้เดียววันนี้ไหมเนาะ
นั่นดิ
อันหมอแค้นกันน้อยใจ
หลายหมอแค้นน้อยใจ
เออ
โอ้เพิ่นกำลังสิให้อยู่
เพิ่นกำลังสิให้
เพิ่นกำลังเบิ่งไปเรื่อยๆเพิ่นว่า เอาตามคิวเนาะ เตรียมพร้อมสู่แนวตกแต่งแล้วกับครบเครื่องของบุญนี่เพิ่นลงทุนไปกับบ่ได้มีแนวบุญจังว่าใส่ปานแก้วบ่มีแนวเกี่ยวคุณใส่ปานแก้วบ่มีแนวเกี่ยวคุณสมกับว่าทำบุญกับบ่ได้ขัดได้ของตะบกของอย่างใดทั้งบ้านเหนือทั้งบ้านใต้
นั่น จังซี่แล้ว
นี่มาได้เงินบัดบ่เป่าแค่ไหนเฮาได้บาทนี่
เออ
เอา
แน่
เอาแล้วบาทนี้เอาแล้วบาทนี้